คนที่มีทุกข์อ่ะ คิดอยู่เรื่องทุกข์อ่ะสายใยกับทุกข์มันก็จะมาเรื่อยๆเรื่อยๆ
ครับ
ใช่ไหม อายุสั้นไหมตุ
ก็ไปตามคลื่นทุกข์
ทุกข์
ครับ
ถ้าอารมณ์ความสุขอ่ะ สุขมันก็มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะไปที่ไหนก็มีบารมี ที่ท่านทิ้งไว้อ่ะ
ครับ อืม
เอามาที่เราเราก็แจกไปดิ แจกให้วิญญาณแจกให้มนุษย์แจกให้สัตว์
ครับ
ไม่ใช่ของเราหรอก <laughs> ท่านทิ้งไว้ในโลกนี่ โอ้โคตรง่ายเลย
ครับ
ถ้าทำได้ก็ ชีวิตนี้ไม่มีอะไรแล้ว เพราะปกติโลกนี้ก็ไม่ใช่ของใครหรอก ไม่มีใครเอาอะไรไปได้หรอกในโลกนี้ตายแล้วก็ไปแต่ แต่ความรู้สึก
ครับ
ขีนามธรรมคือสิ่งที่ตัวเองบันทึกไว้แหละ มันก่อกลับไง มันจะ ไปคลื่นไหนแค่นั้นเองอะตอนที่ธาตุมันบีบอะ ธาตุเราควบคุมมันไม่ได้มันบีบเรามันจะออกไปเนี่ย เราออกไปคลื่นไหนล่ะ
ครับ
ถ้าเราไม่ฝึกไว้เนี่ย ตัวมันจะไปไหน มันก็ไปตามความรู้สึกสุดท้ายนั่นแหละคือกรรมนั่นแหละ นี่ชัดเจนนะฮะ
อืม
ไอ้อยากเกิดไม่เกิดมันไม่ต้องไปเถียงกันหรอกว่า มันอยู่ที่กำลังจิต ที่เราฝึกทุกวันเนี่ย ฝึกไปนานๆเขาก็รู้ ไม่รู้ไม่มีหรอก
ครับ
เรากินข้าวยังรู้เรากินเรื่อยๆมันอิ่มมันก็ยังรู้มันกินไม่เข้าแล้ว เหมือนกันนั่นแหละ ปัญหาอย่างเดียวนะ จะทิ้งจาก วัตถุได้ยังไงนะ ปัญหานะ จะห่างจากวัตถุได้ยังไงในยุคนี้
และอย่างบุญที่เราน้อมหรือที่เรานึกมาเนี่ยครับหลวงตาถ้าเกิดว่าเราไม่แผ่ออกไปเนี่ยบุญนั้นมัน
ก็อยู่ที่เรา
อยู่ที่เรา
ใช่
เราสะสมอย่างนั้นได้ไหมครับโดยที่ไม่ต้องแผ่สะสมให้เยอะก่อนแล้วค่อยแผ่
โอ้โห มันไม่ได้หรอกตู้ถ้าตู้ยังเกิดอยู่
อืม
ถ้าตู้ไม่เกิดไม่ต้องให้ใครหรอก
ครับ
ถ้ายังเกิดก็ต้องมีพวกไง
ต้องหาพวกครับ
ใช่ ไม่เกิดคนเดียวไม่ได้
ครับ
ไม่มีพวกโอ้กูจะเกิดนะหาพวกไม่ เกิดยากยาก ไม่จะเกิดง่ายๆนะไม่มีพวกอะ
พวกที่เราจำเป็นต้องหานะครับหลวงตาเราต้องละ
ไม่ต้องไปหาหรอกตู้สวดมนต์เนี่ยเขาก็น้อมมากับเราอยู่แล้ว
อ๋อ
โดยเฉพาะวิญญาณที่เป็นทุกข์เนี่ย ยุคนี้เยอะ
ครับ
ตายก่อนกำหนดเยอะ เพราะโรค
อืม
เพราะภัยธรรมชาติ
ครับ
เพราะโรคระบาด เพราะกรรม เพราะอุบัติเหตุอุบัติภัย เพราะมนุษย์ฆ่ากันเนี่ย มันก็ตายเป็นหย่อมหย่อมตายเป็นโอ้ มันจะตายไปเรื่อยๆแหละ
อืม
เพราะมนุษย์รู้ไง
ครับ
ไม่รู้ติดวัตถุ ติดมากเกินไป ก็เลยทำให้ตัวเองเป็นทุกข์ทำดีก็ได้ทำไม่ดีก็ได้ไง นั่นก็คือกรรมนะฮะ เราบันทึกกรรมทุกลมหายใจเข้าออกนั่นแหละ ตั้งแต่เกิดแล้วตั้งแต่จำความได้แล้ว
ครับ
กายกรรมวจีกรรมมโนกรรม บันทึกนะโต๊ะ พอเห็นเนี่ย
ก็นึกออก
มันย้อนเลยแหละ
ครับ และอย่างที่เราแผ่ให้วิญญาณและบอกว่าวิญญาณมารับบุญมาโมทนาบุญกับเราได้ตลอดเวลามีคนสงสัยว่าถ้าเกิดเราทำแบบนี้ไปเนี่ยวิญญาณมันจะเกาะหรือเขาจะอยู่กับเราตลอดเลยหรือเปล่า
เขาจะเกาะเราทำไมล่ะ เขาได้บุญแล้วเขาก็เปลี่ยนแล้ว เราอยู่ไหนเขาก็เห็น
อืม ครับ
ยกเว้นซีกันจริงๆเขาจะไปหักเก่าเราอ่ะ เขาเป็นโลกวิญญาณด้วยวิญญาณผี นามธรรม เหมือนเรานึกไปตรงนี้เรานึกไปไหนก็ได้สถานที่เราเคยไป แต่มันนึกอย่างเดียวไง <laughs> บางทีเราไม่เห็นเว้ย เราเห็นแต่อดีตที่เราอยู่แหละแต่ปัจจุบันมันเปลี่ยนเราก็เราไม่เห็นแล้วแต่ผีมันเห็นนะเปลี่ยนยังไงก็เห็น เพราะมันเป็นผีเป็นวิญญาณไง เพราะในโลกวิญญาณเนี่ย มันไม่ใช่ จะเหมือนโลกมนุษย์ที่ไหนอะโลกวิญญาณเป็นโลกทุกข์ก็คือทุกข์นะฮะ สุขก็คือสุขเปลี่ยนอารมณ์ไม่ได้ด้วย เนี่ยออกจากร่างไปเนี่ยอารมณ์เป็นทุกข์เนี่ย มันก็จะทุกข์สิ่งที่ตัวเองทำนั่นแหละ มันหมดมันถึงจะเปลี่ยน แต่มนุษย์มีรูปมีนามเปลี่ยนได้ วิญญาณมีนามธรรมเป็นนามธรรมเป็นผีเป็นวิญญาณ <laughs> หมดอารมณ์เมื่อไหร่ ทั้งดีหรือไม่ดีมันก็เกิดเป็นมนุษย์อีกที เพราะฉะนั้นเรา ปัจจุบันเราก็เลยมาจากอดีต การกระทำปัจจุบันเรามันก็เลยเป็นอนาคต มันก็เลยเวียนว่ายตายเกิดไปตามกรรม ตอนนี้ไม่ได้นะหลวงปู่ท่านบอก เองต้องไปตามใจ เออ ตายแล้วจะเกิดเลยก็ได้จะไม่เกิดก็ได้จะเป็นพรหมก็ได้ จะไปรอพระศรีที่สวรรค์ก็ได้ จะเกิดเลยก็ได้หรือเองจะไม่เกิดเลยก็ได้ เลือกเอาจะไปไหน เนี่ยมาสวดมนต์เนี่ย ตายแน่นอนนะ ไม่ใช่ไม่ตายนะตายนะ โลกวิญญาณขอใครไม่ได้นะ ไม่ได้เลย เขาให้ก็ไม่ได้ หลวงพ่อท่านจะคุยประจำเลย ข้างๆวัด มีคนแก่สองคน ผัวมาจากเมืองจีนแล้วมันมีเมืองมีคนไทยมีเมียคนไทย อยู่ริมน้ำ เมียใส่บาตรทุกวัน ผัวก็โมทนานะนะพูดถึง <laughs> มาจากเมืองจีนไงก็เป็นโลกแกก็โมทนานะก็ไม่ขัด วันนั้นเมียไม่อยู่ไปแต่เช้าเลย นั่งเรือไปตลาด หน้าวัดสแกมอยู่อยู่คลองไง พายเรือไป นี่พระก็มาบิณฑบาตตอนเช้าดิเออพระก็พายเรือมา แกเมียลืมลืมทำว่าแกมองไปไม่เห็นอะไรเห็นกล้วยนั่นแหละสุกมั่งดิบมั่งออกมานั่นแหละแกก็ใส่เลย <laughs> ไม่กี่วันแกก็ตาย ตายดันฟื้นอ่ะยาตาคนเนี้ย แกบอกแกไปเป็นหมู่หมู่ไป เขานั่งกินอะไรแกก็จะไปขอเขากิน เขาก็ให้กินแต่กินไม่ได้ พอกินปั๊บแบบมันเป็นไฟเลย เขาไปชี้ไปที่กล้วยเนี่ยแก <laughs> นั่นนะของเป็นกล้วยอยู่นั่นนะ ทีนี้ฟื้นเนี่ยตั้งแต่นั้นมานะ แกไม่ให้เมียแกใส่บาตรหรอกแกใส่คนเดียวเลย นี่หลวงพ่อท่านเล่าให้ฟังประจำเลยเรื่องเนี้ย
อ๋อ ครับ
น่ากลัวนะโลกวิญญาณ
อย่างนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากมี กินทุกอย่างเราไม่ต้องใส่บาตรทุกอย่างเลยครับ
ทำอะไรอ่ะ
สมมติ
ก็เวลาไปวัดไหนพุทธังสตังใส่สู้ อธิษฐานมีทุกอย่างคือ
อ๋อ แล้วแต่อธิษฐาน
เงินน่ะมันก็คือของทิพย์นะ
เนรมิตได้
ใช่
ครับ
มันเป็นของทิพย์ไง
อืมครับ
หลวงพี่ไปเปิดในตู้หลวงพี่ต่อบุญให้เราไปทางไหนเราก็ได้ทางนั้นแหละ
ครับ เอาแล้วอย่างไปตามวัดก็จะมีหลายตู้อย่างตู้นี้ค่าน้ำค่าไฟตู้นี้เกี่ยวกับการศึกษาตู้นี้สร้างโบสถ์สร้างวิหารตู้นี้
ก็ไม่เป็นไร ก็ตู้ละบาทสองบาทไง เท่ากัน
อ๋อ ครับ
ตู้ละยี่สิบก็ได้เนี่ย
อืม เรื่องของเรื่องของปัญญาครับหลวงตา อ่าปัญญาเนี่ยถ้าเกิดเราให้ทานอย่างเดียวมันสามารถเสริมสร้างปัญญาเราได้หรือไม่ครับ
ได้อยู่ถ้าพิจารณาบ่อยๆพิจารณาบ่อยๆสิ่งที่ทานกับพัฒนาไปเรื่อยๆใหม่ๆก็
ครับ
ทานธรรมดาเนี่ยใส่บาตรให้ใส่ตู้นะ พอคิดนานๆเข้า ก็เป็นวิหารทานก็เป็นสังฆทาน
ครับ
สังฆทานคือทำทานหมู่สงฆ์ไม่ใช่องค์เดียว
อ่า ครับ
ไปเรื่อยๆกับวิหารทาน ประมาณนั้นแหละ ไปเรื่อยๆกับอภัยทาน <laughs> ให้ธรรมะเป็นทานไปเรื่อยๆแหละทุ
โอ
มัน้เป็นทานหมดเลย
คือทานมันก็มีตั้งแต่ ได้น้อยๆไปถึงได้มากที่สุด
ใช่ทานให้สัตว์มั่งให้
ครับ
มดแมลงตั้งเล็กๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
อืม แล้วอะไรที่เป็นตัวที่ทำให้เราได้ปัญญาได้เร็วหรือได้มากที่สุดครับหลวงตา
มากที่สุดก็คือการสวดมนต์นะ
การสวดมนต์ภาวนา
การสวดมนต์เป็นบารมีสิบนะทุก
ครับ
ถ้าเราสวดจักรพรรดิมันบารมีสามสิบนะ
อืม
มันอยู่ในนั่นนะ
ครับ อ่าสวดยังไงให้ได้ปัญญาครับ
สวดยังไงให้ได้ปัญญาเหรอ <laughs> ไม่ยากหรอก
ครับ
เอาคิดง่ายๆเอ๊ะสวดมนต์มาตั้งหลายเดือนไม่เห็นมันสงบเลย
ครับ
ยังคิดโน่นคิดนี่คิดนี่คิดนั่นอยู่ คิดทำไมล่ะเออมาพิจารณา ไหนๆก็คิดอยู่แล้ว ก็คิดทางบุญไปด้วย
อืม
เออเริ่มปัญญาเริ่มเกิดแล้ว
ครับ
ไหนจะคิดไปโน่นคิดถึงผัวถึงเมียถึงลูกมั่งอะไรมาเนี่ยแต่นี่ไม่คิดแล้วคิดพรุ่งนี้จะไปร้องสักไปสวดมนต์นะ
อ่า
จะไปทำเมืองนะจะไปวัดโน่นวัดนี่จะไปหล่อพระอ้าวคิดอยู่แล้วไง
ครับ คลื่นมันก็ไปตามที่เราคิด
เริ่มแล้ว
ครับ
ปัญญาเริ่มเกิดแล้ว
อืม
<laughs> ความความคิดทางโลกเริ่มค่อยๆหายไปแล้ว
ครับ
ทีนี้จิตมันก็เลยเป็นบุญไปแล้ว บุญบวกบุญไปแล้ว
อืม เพราะหลายคนก็ชอบมาถามว่าเวลาเราสวดเนี่ยสวดแล้วมันไม่นิ่งเลยสวดแล้วมันไม่ ไม่สงบเลยมันจำเป็นต้องนิ่งต้องสงบไหมเวลาสวดครับ
มันเป็นไปไม่ได้หรอกตุ
ครับ
ตั้งแต่จำความได้เราบันทึกอะไรมาล่ะ ตั้งแต่เกิดเด็กๆจำความได้นะ บันทึกทางโลกล้วนๆใช่ไหม
ครับ
ยกเว้น บ้านเราแถวเนี้ย วันศีลวันพระพ่อแม่ก็ยังพาไปวัดมั่ง ทำไมเด็กๆถ้าคนในเมืองล่ะ เรียบร้อย ไม่รู้จักพระด้วยเผลอๆโตมาก็ด่าพระอีกอะ
อืม
แต่เด็กนอกๆมันไม่ใช่นะ
ครับ
เขาเข้าใจนะใช่ไหมมันก็จะมีพื้นฐานอยู่มั่งใช่ไหม แล้ว อายุปู่นี้แล้วแล้วมาสวดมนต์นะ มันทึกตั้งแต่สาวยันใกล้จะแก่แล้ว <laughs> แล้วมาสวดให้มันสงบเลยมันไม่ใช่ มันต้องใช้เวลาไง อย่างที่ท่านอธิบายอย่าเลิกสวด
อย่าเลิกสวด
สวดได้ตลอดเวลา
ครับ
เพราะเราไม่รู้ว่าจะตายเมื่อไหร่ไง
คือสวดมนต์ภาวนาเราไม่ต้องมีกระบวนท่าไม่ต้องมี
ไม่มีไม่มีเพราะว่าตอนตายก็ไม่มีกระบวนท่าอะไร ตายได้ตลอดเวลา
ครับ
ตายทางรถมั่งตายทางน้ำมั่ง ตายได้ตลอดเพราะเพราะงั้นสวดมนต์เตรียมตัวตายไง
อืม แล้วคำว่าที่ให้จิตทำงานนะครับหลวงตาให้จิตมันทำงานแบบใดลักษณะใดครับ
โอ้ถามดีมากเลย
ครับ
สวดไปเรื่อยๆเนี่ย นอนก็สวดให้หลับตื่นก็สวด เริ่มละ สวดกลางคืนมันก็ฝันไปวัดแล้วแต่เนี้ยไปสวดมนต์มั่งไปให้ทานมั่งไปแผ่เมตตามั่ง บางคนไปเรียนอาคมมั่ง
ครับ
เริ่มละ
โอ้
เริ่มทำงานทางจิตแล้ว
ครับ
เออวันไหนไม่ฝันก็เริ่มนึกถึงหลวงปู่ นึกถึงหลวงพ่อแล้ว หลวงปู่วันนี้ทำไมไม่พาหนูไป ทำบุญล่ะ
อื
ประมาณนี้
ม ครับ
เลยก็หากินกับความฝันแล้ว ชัดเจนนะเวลาฝันไปทำบุญนะ ชัดเหมือนไม่ได้ฝันเนี่ยเหมือนจริงนะใช่
เหมือนจริงนะครับ ครับอืม การฝันไปทำบุญหรือความฝันนะครับหลวงตากับไอ้ตัวนิมิตเนี่ยครับมัน มันเหมือนกันไหมครับ
หลวงตาว่าความฝัน ดีกว่านะ
ดีกว่า
ใช่
คือภาพที่เราเห็นตอนเรานอนกับตอนที่เรานั่งและเห็นภาพเนี่ยครับ
มันต่างกันนะตุ๊เพราะเรานอนเนี่ยเราไม่รู้หลับเมื่อไหร่นะฮะ
ครับ
แล้วไม่รู้จะฝันหรือเปล่านะปัญหาอยู่ตรงเนี้ย
อืม
แต่ถ้าเราเวลาสวดแล้วหลับเนี่ยไปนะฮะ
ครับ
สวดบ่อยๆหลายวันหลายเดือนแบบไปอะยังไงก็ไป
โอ้
แล้วมันชินด้วย
ครับ ชินกับการที่เรานอนสวดนอนภาวนาเนี่ย
ใช่ไปนอนที่เก้าอี้ที่ไหนก็สวด
อืม
นอนกลางวันก็สวด
ครับ
<laughs> นอนกลางคืนก็สวด
เราทำลักษณะนี้คล้ายๆกับการที่เราซ้อมตอนลมหายใจสุดท้ายมันเหมือนกันไหมครับ
ถูกฮะ ซ้อมตอนออกจากร่างไง ปกตินอนตายอยู่แล้วล่ะไม่มีนั่งตายหรอก
ครับ
ยกเว้นหลวงพี่มีตะที่จะนั่ง รู้วันตายวันไหนก็จะนั่งตาย
กำหนด
มันเท่หน่อยไง
ตายท่านั่งนะครับ
ใช่นั่งตายมันเท่หน่อยไง
อ๋อ ยืนตายไม่ได้นะครับ <laughs> อ่า เขาบอกว่าถ้าเกิดเราไม่ได้นั่งสมาธิเลยนะครับหลวงตาแต่ก็แต่ว่าเราเขาสวดมนต์อย่างเดียวมันจะได้บุญไหมคือบุญจะครบต่อเมื่อเราต้องนั่งสมาธิด้วยหรือเปล่าเนี่ย
นั่งสมาธิไม่สวดมนต์หรือไง
แบบนั่งอยู่กับตัวเองเฉย
นั่งอยู่กับตัวเอง ไม่คิดอะไรเลย ตามจิต
ๆครับ
คิดว่าตามไม่ทันนะ
ตามไม่ทัน
หลวงตาเคยตามอยู่ตอนที่ทำอยากตามมันดูตามไปตามมาโอ้ไม่รู้มันไปไหนไม่รู้
ครับ
ตามไม่ทันหรอกนะ
อืมเหมือนเราจับจับอยู่อยู่ๆก็เปลี่ยนเรื่องไปเปลี่ยนเรื่องมา
ใช่ มันไปเรื่อยๆ
ครับ
แต่ที่เราสวดมนต์เนี่ยพุทธมนต์ก็มาอยู่กับเรา อย่าลืมพุทธมนต์ที่เราสวดมันมีทางโลกธรรม
ครับ
เรามีปัญหาทางโลกมันก็อยู่ที่บทสวดนั่นแหละ
อ๋อ
หลวงพ่อท่าน ท่านแนะนำหลวงตานะสอนหลวงตาว่า ถ้าเองอยู่กับบทมนต์เองอยู่กับพระเนี่ย เองไม่ต้องเรียนเลยทางโลก ชีวิตอยากได้อะไรท่านบอก หลวงตาเลยไม่เรียนต่อไง <laughs>
อืม
ไม่เรียนต่อเลย
ครับ
ถ้าเรียนต่อป่านนี้ก็ไม่ได้บวชแล้วล่ะ
ไม่ได้บวชนะครับ
พอเรียนต่อเงินเดือนก็ขึ้นยศก็ขึ้นไงตำแหน่งก็ขึ้นไง
อ๋อความสุขทางโลกก็เพิ่มขึ้น
มันก็ติดไปเลยไง เออ
ครับ
พอเรียนแล้วมันก็อัพเงินอัพเงินเดือนอัพตำแหน่งขึ้นไปเรื่อยๆได้บวชไหม
อืม ครับ
ไม่ได้บวช
มันก็เพลิดเพลินอยู่นะครับ
เออใช่หลวงพ่อบอกเองไม่ลองเองสวดมนต์เนี่ย
ครับ
อายุมากขึ้นเนี่ยเองดังแน่นอน
อืม
เฮ้ยพูดถึงเรื่องดังเนี่ยจริงว่าเปล่าหลวงพ่อเออทำไปเถอะอย่าหยุดกันแล้วกัน
อย่าหยุด
เลยก็ดังอย่างที่ท่านพูดนี่แหละ
โอ้
เอาตัวอย่างก็ได้นะทุก
เอาตัวอย่างต้องทำยังไงครับ
เอาอยู่กับพระไง
อยู่กับพระ
อยู่กับบทสวดมนต์
ครับ
เห็นสาวๆคนไหนสวยบอกโอ้สาธุด้วยน้องทำบุญมานะชาติที่เราทำบุญมาดีนะถึงได้สวยเนี่ย
อ๋อ
แน่
ครับ
เปลี่ยนขึ้นละ
เปลี่ยนขึ้นจากเมื่อก่อน
<laughs> นะ
ครับ
คนไหนหล่อๆบอกว่าหลวงพี่ หลวงพี่หล่อหลวงพี่บุญหลวงพี่ในอดีตนะเนี่ย แต่ปัจจุบันถ้าหลวงพี่ไม่ทำเนี่ยหลวงพี่ขี้เหร่แน่นอนเลย
อืม คือปัจจุบันของทุกคนมันมาจากอดีตเหตุที่ทำไว้ทั้งนั้นนะ
ถูก ถูก
อืม
การกระทำปัจจุบันคืออนาคต ในโลกชาตินี้เราไม่สวยชาติหน้าเราต้องสวยอ่ะ เราต้องสวยทุกชาติ ถ้ายังเกิดอยู่
ทำ ทำปัจจุบันเพื่อให้ลูกเป็นทรัพย์ในชาติต่อไปคือต้องทำยังไงครับ
ถูก อยากได้อะไรก็ทำปัจจุบันเนี้ย
ทำปัจจุบัน
ทำไว้ในโลกนะไม่ได้ไปไหนหรอก
อืม
ไปไหนรู้ตัวจะเกิดที่ไหนถ้าไม่เกิดในโลกอ่ะ
แบบดาวอังคารดาว
โอ้ไม่ได้ ไปไม่ถึง
ไม่ถึงครับ
ไปไม่ได้
อืม
ถ้าจะอพยพก็ต้องมีฤทธิ์อพยพไปใหม่
ครับ
อพยพไปอยู่นะก็อยู่คนเดียวแหละ ไปสร้างบ้านใหม่ แล้วไปยากนะเพราะจุดเริ่มต้นที่เมืองมนุษย์
ครับ
จุดจบก็อยู่ที่นี่
เหมือนเราสร้างเหตุเราทิ้งกรรมไว้
หนีไม่พ้นนะ
หนีไม่พ้น
ที่เขาสวดสวดกันแล้วแหละตามวัด ทำกรรมอะไรแล้วไว้ จงได้รับสิ่งที่ทำนั้นน่ะนะ มีกรรมเป็นแดนเกิด
ครับ
มีกรรมเป็นที่พึ่งที่อาศัยฟังทุกวัน สวดทุกวัน ก็ด่ากันทุกวันนั่นแหละ สวดมนต์สวดมนต์
ครับ
ท่านให้สวดมนต์
เรื่องกรรมครับหลวงตากรรมมันมันลบล้างมันหักล้างกันได้ไหมครับ
ไม่ได้ แต่มันลืมได้
ลืมได้ครับ
ได้
อืม อย่างอดีตคนที่เขาเคยอาจจะเคยทำกรรมไม่ดีมาไว้เป็นระยะเวลานานแต่ปัจจุบันเขามา
ตอนนี้เราสวดมนต์
ตั้งใจฝึกตั้งใจ
สวดไปเรื่อยๆเรื่อยๆรับรองเพลินแน่นอนนะ
ครับ
เนี่ยสวดเมื่อเมื่อชั่วโมงนี้เพลินนะ ถามว่า <laughs> คิดอะไรออกไหมอดีตมันมาไหมไม่มา
อืม
มีนิดเล็กน้อย
ครับ
ใช่ไหมถ้ามันเพลินจริงๆล่ะ กรรมไม่ดีอยู่อย่างเก่า
ครับ
อย่าไปเพิ่มมันตอนที่เลิกสวดกันแล้วกัน
ที่เคยชินนะ
ถ้าเลิกสวดก็เพิ่มมัน
ครับ
มันก็อยู่มาอีกแล้วล่ะสายใยมันก็มาเราเป็นตัวดึงมา จะเป็นทุกข์จะเป็นสุขจะเป็นอะไรก็ตามเรานี่ตัวดึงแล้ว
ครับ
คิด มันมาจากตาหูจมูกลิ้นกายที่จริงกรรมเนี่ยนะทั้งดีและไม่ดีนะ ถ้าเราพิจารณาในพุทธศาสตร์นะมันมาทางตาหูจมูกลิ้นกายนะ จากรูปรสกลิ่นเสียงเนี่ย สังเกตไหมตัวว่าเมียผัวเมียด่ากันมาเลย ยาวเลยใช่ไหม คือปัจจุบันเนี่ยมันมาจากอดีตเนี่ย
ดึงมา
เออ
ครับ
ถ้าไม่ด่ากันมันจะมาไหม
ครับ
ความดีเหมือนกัน ถ้าเรามองเนี่ย ความดีที่เขาทำเนี่ย เราเคยมีสายใยมันจะมาแล้ว เรามอง แผ่นลอตเตอรี่แล้วอาจจะรู้สังเกตได้แล้วถูกแน่นอนแล้ว
อื
ถ้ามันมีในอดีตมันมาแน่นอน
ม ครับ
เหมือนธุรกิจล่ะเหมือนงานเหมือนอาชีพเราอะ ถ้าเราคิดออกเนี่ย เอาง่ายๆเวลาเราไปไหนอะงานในโลกเนี่ยเราเคยทำในอดีตเรามองปั๊บเรารู้เลย
อืม
ไอ้นี่มันทำผิดเนี่ยวะมันต้องอย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหมล่ะ กูไม่ได้เรียนมาเลยอะ <laughs> แต่กูรู้ได้ไงอะ มันก็มาจากอดีตอะ
ครับ ที่เราสะสมมาไม่รู้ว่ากี่ภพชาติมาแล้ว
ถูก คือปัจจุบันมันมาจากอดีตไง
ครับ
แต่การกระทำปัจจุบันเนี่ยคืออนาคต
อ่า
อย่าไปติดโลกเนี่ยติดไม่ได้ แม้แต่ความสุขยังติดไม่ได้เลย
ครับ
ถ้าท่านให้ติดความเพลินความสนุก ความเบาเนี่ยสวดมนต์แล้วเบานะ มันไปทางธาตุเลย
ครับ
แก่ช้าโรคน้อยอายุยืน แล้วก็ตายไว ทำไมต้องตายไวเอ้าอยู่ทำไมล่ะ
ไม่ต้องทรมานนะ
มันบีบเราอะ
ครับ
ธาตุมันบีบเรากูก็ไปก่อนละ
ครับ
จะเกิดไม่เกิดเรื่องของเราแล้ว ถึงทุกวันเนี่ย จะว่าง่ายก็ยากนะ จะว่ายากก็ง่าย ท่านว่าง่ายก็อยู่ในยากยากก็อยู่ในง่ายถ้าเองบอกง่ายมันก็คือง่าย
ครับ
เองบอกโอ้ยากนะมันก็ยากอยู่อย่างนั้นแหละ
อืม เพราะอย่างน้อยภพชาตินี้เราก็ยังได้มีเวลามาสะสมในการสร้างความเคยชินเข้าวัดในการสวดมนต์ภาวนาเกิดใหม่ในชาติต่อไปเราก็ถือว่ายังพอมีเชื้ออยู่
โลกนี้มันเจริญแล้วเสื่อมนะฮะมันไม่ได้เหมือนอย่างนี้นะ
ชาติหน้าอาจจะไม่เป็นอย่างนี้แล้วก็ได้ครับ
ไม่ฮะ มันเจริญหรือเสื่อมเลยไม่รู้เราไปเกิด เกิดไปเกิดตอนมันเสื่อมล่ะ มนุษย์กำลัง ฆ่าฟันกันล่ะ
อืม
นั่นกำหนดไม่ได้ไง ถ้าเรากำหนดได้เราอยู่สวรรค์เนี่ยตอน กาลิยุคเราจะลงมาทำไมล่ะ
ครับ
เราก็อยู่รอให้มันสงบก่อนแล้วก็ลงมา เรากำหนดได้ไง
ครับ เพราะดูอย่างโลกยุคปัจจุบันมันไปไวมากห้าปีสิบปีนี่มันเปลี่ยนไปเยอะถ้าเกิดร้อยปีไป
มันกำลังจะเปลี่ยนด้วยตอนเนี้ยมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆด้วยสวดมนต์ไปเถอะ
อ๋อ
หลวงพ่อท่านทำนายไว้สมองมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆหรอกมันเปลี่ยนสุดๆแล้วมันถึงศาสนาถึงจะเจริญ
ครับ อืม
เจริญเพราะเหตุไรอ่ะเพราะมนุษย์เห็นความทุกข์ไง
ครับ
ทุกข์จากสงครามทุกข์จากภัยธรรมชาติทุกข์จากมนุษย์ฆ่ากัน ใช่ไหม ทุกข์จากอุบัติเหตุอุบัติภัย
คือคลื่นกรรมของทั้งโลกมาจากมนุษย์โลกที่ทำอยู่แล้ว
มันมาจากอดีตโมมนุษย์อดีตเขาทำกันมา คือปัจจุบันมันมาจากอดีต และการประทำมนุษย์เนี่ย มันเป็นอนาคต
ครับ
เอาง่ายๆท่านบอก มนุษย์ทุกวันเนี่ยมันสร้างอาวุธไหม
อืม
สร้าง ตราบใดที่มันสร้างอาวุธมันต้องฆ่ากันแน่นอน
ครับ
ตราบใดที่มันหยุดสร้างเนี่ย มันจะไม่มันจะไม่ฆ่ากัน
อืม
มนุษย์ในยุคนี้ ภัยธรรมชาติเกิดทุกวันไหมเกิด
ครับ
มันยังไม่หยุด มันต้องเกิดแน่นอน มันปิไปทั้งโลกแล้วตอนนี้นะ โรคระบาดมันมาเป็นละลอกละลอกไหม มา <laughs> แล้วมันจะหยุดไหม มันจะหยุดต่อเมื่อ มนุษย์ตายเกือบจะหมดอะไรประมาณนี้แหละ ไม่หมดก็ตายเยอะแล้ว ถ้าเราไม่สวดมนต์ล่ะ เราก็เป็นหนึ่งในนั้นนะเป็นศพอย่างนั้นนะ เราไม่มีตัวช่วยไง
ตัวช่วยของเราคืออะไรครับ
พระไง พระเนี่ย
พระช่วยเราได้ฮะ
ใช่ หลวงตาเชื่อนะ
ครับ
ใครเชื่อมั่งหรือเปล่า หลวงตาเชื่อพระช่วยได้ เพราะพระสว่าง
ครับ
แต่จิตเรานี่มืดมั่งไม่มืดมั่ง อารมณ์ดีมั่งไม่ดีมั่ง ถ้าเรานึกถึงพระเมื่อไหร่พระสว่างจิตเราสว่าง ใครได้บุญกับเรา ผี วิญญาณ
ครับ
ทีนี้เรามีพวกมีวิญญาณ <laughs> ไม่มีอันตรายนะ <laughs> มันช่วยช่วยเราแน่นอนนะ ผลประโยชน์ตุ
ผลประโยชน์ของบุญ
ผลประโยชน์บุญ
ร่วมกัน
มี มีสายใหญ่แห่งบุญด้วยกัน
แล้วอย่างทุกครั้งที่เราทำบุญหรือเราสร้างบุญทำกุศลนะครับหลวงตาไอ้บุญตัวนี้ที่เราทำเนี่ยเราควรจะต้องแผ่หรืออุทิศไปให้ใครบ้างที่เป็นหลักสำคัญ
เวลาเราสวดมนต์ทุกครั้งเนี่ย
ครับ
บุญที่เราทำในอดีตมันก็มาอยู่แล้ว
บุญในอดีตก็มา
มาทุกครั้งที่สวด เวลาเราสวดจักรพรรดิ สวดไตรสรณาคม บารมีหลวงปู่ บารมีเราเนี่ยมา แล้วเราก็แผ่ไปตอนที่สวดนี่แหละ
ครับ
ถึงไม่แผ่ก็มารับบุญกับเราอยู่แล้ว วิญญาณดวงหนึ่งมารับกับคนทั้งหมดเลยเนี่ย ไม่ใช่มารับกับหลวงตาคนเดียวรับกับพระนี่ด้วยนะ ถ้าเวลาสวดมีรูปนามธรรมเกิดนะ แสงสว่างเกิดจากมนุษย์นะ
ครับ
เพิ่มไปที่พระด้วย
อ๋อ คือเหตุทุกอย่างมาจากมนุษย์
ใช่
ครับ
มนุษย์เป็นตัวเชื่อม
ถ้าเกิดว่าที่ไหนที่มีแต่การที่สร้างรูปลักษณ์แต่ไม่มีการสวดมนต์ภาวนาหมายถึงว่า
รูปลักษณ์นั้นก็จะไม่มีแสงสว่างเพิ่ม
พุทธรูป อืม
เทวดาแถวนั้นภพภูมิแถวนั้น ก็ไม่สว่าง อายุก็น้อยลง
หลวงตาเคยไปเจอที่เป็นแบบนี้ไหมครับ
เยอะสมัยก่อนนะ อยู่ในรกๆที่รกๆก็เป็นวัดร้าง
อืมครับ
พอเราไปสวดปั๊บไม่กี่ปีก็เจริญแล้วแถวนั้น